Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราจะมาทบทวน สระในภาษาไทยนะครับผม เราจะได้ทบทวนสระในภาษาไทยที่เราได้เรียนไปนะครับ เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อการลืมนะครับ การที่จะเข้าก้าวหน้าไปข้างหน้ามันจะต้องทบทวนอันเก่าก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆฟัง listen listen ผมจะอ่านให้ฟังนะครับเพื่อนๆสระอะ สระอา สระอี สระอี สระอื สระอื สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอัว สระอัว สระอ สระอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอ สระเอ สระอัม สระไอไม่ม้วน สระไอไม่มาลาย สระเอา นะครับผม นี่เป็นรูปแบบรูปของสระนะครับผม คราวนี้ คราวนี้เราจะมาอ่านพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับดูแล้วก็อ่านพร้อมๆกันเราจะไปทีละแถวนะครับ เพื่อนๆครับว่าพร้อมกับผมเลย สระอะ สระอา สระอี สระอี สระอื สระอื สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอัว สระอัว สระอ สระอ สระเอีย สระเอีย สระเอือสระเอือ สระเอ สระเอ สระอัม สระไอไม่มาลาย สระไอไม่ม้วน สระเอา นะครับผม ขออีกรอบนะครับเพื่อนๆสระอะ สระอา สระอี สระอี สระอื สระอื สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอัว สระอัว สระอ สระอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอ สระเอ สระอัม สระไอแม่มาลาย สระไอแม่ม้วน สระเอา คราวนี้ก็เพื่อนๆน่าจะพอใช้ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะพอจำได้แล้วถ้าจะดูเรียนทีละแถวสองแถวก็ไปดู EP ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็เราลองมาทบทวนดูว่าเราสามารถจำได้ไม่ได้ใครลองอ่านทางท้ายไปทางหัวได้เลยครับผม ถ้าเราอ่านได้แสดงว่าเราจำได้หมดนะครับผมจำตัวได้ด้วยนะครับ อ่านมาพร้อมกับผมนะครับ สระเอา สระไอไม่ม้วน สระไอไม่มาลาย สระอัม สระเอ สระเอ สระเอือ สระเอือ สระเอีย สระเอีย สระอ สระอ สระอัว สระอัว สระโอ สระโอ สระแอ สระแอ สระเอ สระเอ สระอู สระอุ สระอือ สระอึ สระอี สระอิ สระอา สระอะถ้าเราอ่านแบบนี้ใช้ได้แสดงว่าเราจำได้แล้วครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมทบทวนแล้วอ่านหลายๆรอบนะครับฟังดูหลายๆรอบแล้วก็ดูหลายๆรอบนะครับ มันต้องจำได้นะครับไอ้ตอนในส่วนนี้เราถึงจะไปผสมพยัญชนะให้ออกเสียงได้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมพยายามนะครับมันจะมีส่วนที่เหลืออีกที่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเราก็เรียนไปใน EP นี้เลยก็ได้ครับผม ดูนะครับ รึ รือ ลึ ลือ รึ รือ ลึ ลืออ่านพร้อมเลยนะเพื่อนครับ Listen and repeat รึ รือ ลึ ลือ รึ รือ ลึ ลือ Again again please อีกครั้งหนึ่งนะครับ รึ รือ ลึ ลือ ตอนนี้ก็ดูนะครับ เราดู นะครับผม นะครับผม ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ไม้หันอากาศ ไม้ยมก ไม้กะลัน ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ไม้หานอากาศ ไม้ยมก ไม้กะลันอีกรอบนะครับ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ไม้หันอากาศ ไม้ยมก แล้วก็ไม้กะลันนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้ก็นะเพื่อนๆครับ Thank you to my friend.